สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้กับ้าเล่ากับที่ได้ออกมาข้างนอกนะพี่น้องเนาะสีได้ผ้าผีผ้านองเข่าป่าดงพงไพ่นะพี่น้องนะเนาะสบียง,นงเนื่องจากกักโตฮงนะพี่น้องเขาเจ้าบุหายไปใส่สบียงเขาก็ะเลยหลดหน่อยหลดท้อยลงนะพี่น้อง เอาก็เลยจำใจต้องออกมาหาสเสบียงเผื่อตุนกักตุนไว้นะพี่น้องรถงนุณรถเฮ้ยโมเมนขโมยเดอ้อพี่น้องบ่าวเล่าบเคยขโมยนะพี่น้องเนาะคือที่แบบนี้เนี่เพิ่นได้เห็ดไว้เรียบร้อยนะพี่น้องกะเนื่องจากเพิ่นสีปลูกนนะมะพร้าวเนาะปลูกมะพร้าวอะไรเป็นไี้เปิดคลองไว้เนื่องจากพัดมันก็เกิดถ้าก็ต้อง มาเก็บไป,ไปกินนะเว๊บอ,อ,อมากับหมูคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือใส่หน้ากากนะ้องพี่น้องออกไปงแสกใส่หน้ากากได้แต่เด้อมาเก็บดอกสนุนะ้พี่น้องเนาะกะกะอยู่ต้นนาบ้าน่นอีกลังหนึ่งเนาะแล้วก็บ้านอีกลังหนึ่งพิ่นอยู่ค้างๆกันเลยนะจ๊ะมาหาเอาเก็บดอกสนุ่มานเนี่ย เนื่องจากสเสบียงกักโตเฮงสเสบียงเริ่มลดหน่อยลงก็ต้องหาเพิ่มนะพี่นนองตอนนี้เขาก็เละรุ่นไปทากันเลยเนะาะเบาเล่ากับหมูสิไปหอดใสเนาะตอนนี้ก็สิขึ้นกําแพงนะพี่นอะคนหนาหงาาค่อนข้าขงสูงเนะื่องจากบ่าวล่าเป็นคนต้นน้อยนะพี่เนะอะหงาทั่วมัวเลยตอนในี้ใส่คนล่าเนาะแบบสีนเนาะพี่นนอะ หากินได้ก็กินนมะพี่น้องเพื่อหลดงบประมาณในส่วนโควิดนะพี่น้องเนาะเก็บผักเก็บหญ้ากินไปคนเฮาใส่ชีวิตแบบบ้านเนาะพี่น้องแต่กัเห็ดยังก็ตามอยู่ไสก็ต้องขออนุญาตเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนื่องจากที่ดินเป็นของเผื่อนเนาะเอาเก็บผักเก็บหญ้าก็เอาไปขอเผื่อเรียบร้อยสิประมาณนี้นะพี่น้องดอกสนเฮาเนาะ เอออยู่ในเมืองกรุงกับนัน,นี่แหละช่วงโควิดนี่เด็กยังก็ลลำบากนะพี่น้องเขาป่าอย่างเดียวเขาจะบ่อยออกเดินห่างาก,กันยากเขาป่าไปหับส้มนลำบ่าวเหล้านะพี่น้องเนาะมาลาสีป่าปีพาน้องเหมือนมิตรป่าสนุ่พี่น้องไอ้พี่ดอกแก๊กไปทางใดเนื่องจากทางของเขาก็ได้ตันเนาะตอนนี้กั ไก่นำเทียวเขากับของขางลำบากห่งาเริ่มตีทอมหัวแล้วพี่น้องหูสี่คนขางยาอย่างนี้หนึ่งนาะพี่น้องเผื่อจะได้กินเนาะบ่มีเอียงได้มากง่ายๆนะพี่น้องป่าอยู่ตรงที่แล้ก็ต้องหมุนไปเนาะมาเล่าสิ่ปลาพปีปลาน้องไปเลาะบึงดอกสนุงเขากับสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะประมาณนี้ เนื่องจากมันบรายเนาะบาราเเก็บแต่ภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิงเนาะได้ให้หมูผนเก็บอะเก็บไปไว้เ้ยสีประมาณนี้นะพี่น้องมันกินได้นะพี่น้องดอกสนูเนาะอ่าคนไทยเผนสีหูกอยู่ดอกแต่ว่า พี่น้องต่างประเทศเฮาที่ข้าวมหาสมกับดอกสนุนนั่นแหละจากชื่อเอน่ะจึงใดดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มันกินได้ในนอพี่น้องเนาะมาเจ้าอีกแบบหนึ่งก็ได้ตั้งบิดทะยุไปเพอะนะพี่น้องเขาท่าเลยนะการกับฝังเราบผมมีการเงียบเงาหมาเขาพ่อหมา บรรยากาศของบา,าลาค่ะกอนข้างอันนี้น้อยหนึ่งนะพี่น้องเด็ดเอาไปทั้งขวัญเผื่อไว้น,นอกขวัญนี่ก็กินได้นะพี่น้องในช่วงโควิดอย่าไปเลือกเนะพี่น้องตายได้เลือกป <c oughs> ูปา่าปูดงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกับปา่าเขาดงได้หมดน,นี่นี่แหละเขาว่าคนขยันอยู่ใส่กับ,บโอ๊ตายเขาว่าคนขี้ข้านอยู่ใช่กับตายรวยกับเมนเบิร์ดเงินเนาะปู้จักการทำมาหากิน ดอกสนุองเขากันเนาะประมาณน้นนะพี่นนองเป็นควันควันนี่นะเดี๋ยวครับเด้ออุปบูดงเป็ีเหียบหอยเลยนะมื่อไหร่าปีพ้นองบึงบรรยากาศ การเป็นอย uh, ู่ส่วงโควิดนะพี่น้องเส้นทางของบ่าวลาวเนาะเนื่องจากบริสุทธิงามเนาะพี่น้องเส้นทางของบ่าวลาวนี่ก็แบบสี่เลยเส้นทางชีวิดนะพี่น้องเอามาเห็ุงานเมืองไกลบ่อดบ่ทนกะโอ้ทุของข้าเขื่อนนี่กระเด้มาหอดผีโคมนะพี่เนาะมองในโคมค้าอิริ่นี่นอนในห้องอะไับอยู่ดอก ยางมักสังเลยและเนี่ก็มานอนนี่ก็ได้ผมมาพี่เนาะแก้วเลยพูดเบิ้งปูทางมาบ่าวลาวบ่ได้ธรรมดาได้พี่น้องปูมองขึ้นก็อยู่มองตึกขาวๆปู่นนะพี่เนาะเก่ามาจะมาหอดพี่เนาะก็ยังบ่ทันได้สิ้นสุดของการเดินทางนะพี่น้องสิฟ้าพี่น้องเลาะส้มเนาะวิธีการเป็นอยู่ในช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะอย่าดราม่าบ่าวลาวเด้อจ้าเด้อเก็บพักกินนะพี่น้อง โอ้โอทุก <interfer> ป <es> ิธรรมดาบ่สเขาป่าเขาด้วยมีน้องน้ำด้วยพี่น้องหลังจากเป็นกล้องห้าสิบประยุ่งน้อน้องน้ำเนาะเอาพักยางเดียวครัเห็นบ่ปอสดอกเนาะพี่น้องดอกอันหยาอันหยาเลยตัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นใหม่แตกขึ้นใหม่เขาก็ได้กินอีกแต่เขาทอนเนี่ยอยงไรกกับได้กินดอกมันตาย ดอกมาพี่น้องเนาะนี้มาเป็นดอกๆเลยมือนี้เก็บดอกใหม่ดอกๆไปกินสัน่นละเนาะีชีวิตในกรุงบ่ได้เรียบง่ายเนาะพี่น้องเพื่อทีได้เงินเป็นบาทหนึ่งเนาะที่การเป็นอยู่ในช่วงโควิดนี่ก่อนขางเนาะมีผน,นกระทบแหงเลยบูป่าบูดงไปยังสี่ละเมื่อบ้านก็ทีได้ถ่ายแบลค้าป้าเขาด้งเลยพี่น้อง เมื่อบ้านก็นได้เมื่อบ้านเบาเล่าครับสาวบุไทยกันเนาะสิได้พาเข่าห,าห,หาหน่อไม้หานหนุกหาหนูกินตามธรรมชาติวิธีบัตรเนาะน้พี่เนาะตอนนี้เากะเข่าป่าในกรุงซะก่อนน้านะพี่น้องเพื่อนป่าในกรุงแบบสีป่าในกรุงได้่วมมือก้องกะค่นอนข้างที่สัน้นน้าพี่น้องไล่ตาจังได้กะขอโทษขอไปน้ำเอื่อยอายน้องเนานะพี่ป่านาะลุงเนาะ เนื่องจากอ่คือว่าแนะนำถือมือเดียวน้อพี่น้องจะให้พี่น้องได้เบิ่งนําบรรยากาศป่าในกรุงเฮากอะป่าสนูพี่น้องเอ้ยบริต้นน้อยๆนะคุณเนื่องจากมันงามน่ะต้นหนึ่งในความสัมพันธ์สอเมตรได้เลยต้นหนึ่งสวมหัวถั่วหัวบาลาแล้วบาลากับมีดปลายนะพี่น้องเมีดหกสิบละตัดออกมาแล้วให้กินได้น้อแบบสีเนาะ มันมีพักบุ้งพักยังแน่เนาะพี่น้องนัง่งจากเฮากะมันอยู่หกแม่ตนน้นหลายปะ่ะลายป่ะต้นใส่มาหลายเลยอืยยอ,นนอดอกเลี้ยงอลามเลยเนาะงามสีสันกะหนักกินประกางหนักกินเลยทีเดียวกกกินแง กินในช่วงโควิดกินยังก็กินบอได้ซีเรียสถ้าปูไดหูหูแบบบ้านๆเะครก็น,นี่แหละของแสบไปสู่เทียบสเต็กเขากะคือหวานเลยเอากินบบเป็นใช่ไหมจักหน่อยมึงกินเป็นที่สเต็เก,กเล้วก็กินแก้วปลาแดกซับจริงๆนอนลวกพักน้นอยเข่าท่าอยู่นะเด็กบัได้ติดแขวพบินอ่ะแก้วเลยนะ ทีลองลงไปเบิ่งเอาฟักบุ้งเนาะไปนอะไปลวกผสมกับเนาทางขาฮะทางเพื่อนบ้านเฮาและพวกตะกรวดเนาะพี่น่ะตะกรวดพวกพวกเหี้ยเนาะไปน่ะกระตุกต่อไปเด้อยแต่ตัวที่ใหญ่ลีเดสกเสกเอิญเนาะได้ป๊าดตัวตุ่งกันเลยงก็ลาล่เติอ์ ถูกสะพานหลุดไฟที่บ่าวลาเคยได้ถ่ายเนาะมันก็นอยู่ไกลเติบเยอะจัดทีเอาของอทีของพวกเฮากันเนาะ จริงเนบ้านเล่นนะไม่ได้ซ้อลเลยเลยดึงหลักมาหลนะุเนาะพี่เนาะอยู่ในน้ำเนาะกินได้เป็นผักบุ้งผักบุ้งเนาะพี่เนาะอยอดงามๆเลยะดึงมานี่อยอดผักบุ้งนะครับนาะพี่เนาะยอดงามๆเก็บภาพบรรยากาศ นบ่าวลาวเนาะประมาณนี้มือแรงก็ต้องทำการลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้เก็บลายมือเ <c oughs> นื่องจากเนื่องจากตะเบีย้ยตะเบียงเฮาเหลือหลดเหลือหน่อยเนาะพี่น้องต้องกักตุนตะเบียงเนี่ยน่อยหนึ่งบรรยากาศของเฮาวกันหนุกเ,เสียงหนุกเสียงนู้นเนาะพี่นักบุ้งก็ค่อนข้างลายเนาะพี่น้องเลยลายอันนี้าพักบุงกงงงนะกบ้งธรรมชาติเป็นป,ปุดดด๋ยปลูกดอก เป็นให้เก็บกินได้แต่ว่าปลาปูนะ่นนี่เพิ่นหามจับเนาะพี่น้องเพิ่นหามจับปลาเนาะเอากระสีบปจับเอาแต่พักเนาะพี่น้องไปกนะระสีได้ประมาณสานี่ก่อนนะพี่น้องเนาะเนื่องจากมันเอา,อาเนี่ยมาเลยนิดนึงฟึบนะหมุนมาอีกซอกนึงบอได้บ่เฮ้ยมองนี่อะไนะ้เนาะไปมองหนึ่งอีกเนาะไปตอนนี้กะ เดินทางเมื่อนะพี่น้องเดินทางเมื่อแล้วบะนี่ป่าบุดงเมื่อคือเก่านะพี่น้องขาเข่าก็ยังมีป่าแก่ออกก็ต้องมีป่าอือคลิปขั้นนะพี่น้องใหญ่เนาะเนื่องจากบาราบิสัยบาริสัยส่งขายาวเนาะเก่งขายาวมากกับกลางขั้นอีกนิดนึงแต่ก็บเป็นยังเหตุเผื่อพี่น้องพี่น้องได้เบิ่งน้ำ โอ้การปีนขึ้นไปกประเภทสัสลิงเนาะสัาาของลิงอเฮ้ยอาวักแมปลาโทษหนีปลากันอีกเลยกะทินเนาะพี่น้องที่ว่าบ่าวลาวได้มาเอาให้พี่น้องได้กินน่ะกได้กินนํากันกับพี่น้องเนาะสิบ่มาหักจนเบิดเหลือแต่พี่น้องเอ้ยผู้แต่ว่าต้นนั้นบ่าวลาว อนุหลักก็ไอ้นะพี่น้องต้นน่ะเนาะกระลังสีได้กินแน่เดี๋ยวก็ได้กินนะพี่น้องนี่เส้นทางของบ่าวเล้าเนาะเบิ่งเอาไตกำแพงตกลงไปคือคาหักแล้วนะน้อพี่เนาะไม่ต้องห่วง้รถถูกขนทางสูงเนาะพี่น้อง เดินนะพี่น้องเป็นป่าหกบหกสันได้นะพี่น้องเบิ่งั้นเนาะโอ้โหหนาวมามองเป็นคลองเนาะชีมีฟักบุ้งน้อยพี่น้องอยู่หันโฟักบุ้งได้อยู่หันกันข้างๆโอเคเลยได้หนูวันแดดเฮาโยนมาในเมืองมาให้ป่าอ่าอ่าสิประมาณนี้นะพี่น้องกาแพงบ้านของเฮาได้ฝั่งส่วนฝั่งนี่ก็เป็นกาแพงที่ของฝนเนาะที่ใหญ่ได้ใหญ่ได้ทีนี่ หลยไหลไป้อหอดรมมาณหาไหลหรือกลัวแล้วเราี่น้องไกลไเลยผมเจอเสียหอดสุติมาผมางโรงเรียนสุติมาเนี่ย่าเด้ใกล้ๆได้ไ่เดินทางกลับสุบรรเกิดเมืองนอนของหา้าวโอ้ยน้อ นี่ละสนูของเฮากะสิประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะกะได้ห้าวันอ่าเห็นเหรอวิธีการอยู่ของบ่าวลาวสบายง่ายๆนะพี่น้องม,กกมีผักกินผักมีผิกกินผิกมีเกลือกินเกลือตอนนี้กะได้หอดบ้านของเห่านะพี่น้องเนาะสีขอจบคลิปเพียงตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามช่องนั่นด้วยจ้าเด้อขอบพระคุณจ้าที่เข้ามาชมทุกท่าน